กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ วันนี้ครับเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการกำเนิดกรมทนายเลือก คัดนักมวยเป็นราชองครักษ์กับรากฐานมวยไทยสากลในยุคแรก นะในพจนานุกรมละฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยให้ความหมายของคำว่าทนายเลือกนะเอาไว้ว่านักมวยสำหรับป้องกันพระเจ้าแผ่นดิน ชื่อกรมกรมหนึ่งที่มีหน้าที่กำกับนักมวย กรมทนายเลือก เป็นกรมที่เลือกอคัดเอาแต่คนที่ล่ำสันมั่นคง มีฝีมือชกมวยดีให้เดินแห่ตามเสด็จไปในที่ ใกล้ๆได้ป้องกันอันตรายอันไม่พอที่จะถึงใช้อาวุธ นะครับก็เป็นกาดนั่นเองนะแต่ก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรนะพวกนี้นะครับก็เหมือนกับจับคนบ้าจับคนสติไม่ดีที่อาจจะมาก่อกวนอาจจะมาอะไรกันได้นะครับ การที่เกิดกรมทนายเลือกขึ้นเนี่ยด้วยเหตุพระเจ้าแผ่นดินโปรดทรงมวยเลือกหาคนที่มีฝีมือดีเอาไว้เป็นเพื่อนพระองค์สำหรับจะเสด็จปลอมแปลงไปในที่ ที่ต่างๆ ที่ไม่ควรจะใช้ป้องกันด้วยอาวุธนะก็ไม่ได้แบบเออกระเลิกพกดาบพกอะไรกันไปนะครับแต่เมื่อแห่โดยปกติก็ให้ถือหอก เหมือนกรมพระตำรวจมีเวรประจำการเหมือนกรมพลพัน นะก็คือเป็นตำรวจภายในคล้ายคล้ายรักษาพระองค์แต่ต้องประจำเวรอยู่ชั้นนอกออกไปเสมอกับตำรวจหน้า ทนายเลือกหรือพวกนักมวยที่จัดขึ้น รักษาพระองค์นั้นเนี่ยจะเห็น มีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับพระเจ้าแผ่นดินที่ขึ้นชื่อลือชาว่าโปรดมวยที่สุดก็คือพระเจ้าเสือปรากฏตามพระราชพงศาวดารว่าชอบปลอมแปลงพระองค์เป็นราษฎรสามัญไปชกมวยตามที่ต่างๆอยู่เสมอ การ ในกฎหมายโบราณนะกำหนดยศ ทนายเลือกเอาไว้ดังนี้นะครับขุนทนายเลือก ปืนสองคน นาคนละสี่ร้อยหมื่น ทนายเลือกปืนสิบหกคนนาคนละ สองร้อยพัน ทนายเลือกปืนสิบแปดคน นาคนละร้อย นะอันนี้ก็ วันนี้ก็น่าจะเป็นค่าค่ามาตรวัด นะตอนคนสมัยก่อนนะนะนอกจากนี้เนี่ยยังมีกรมทนายเลือก หอกขวา กรมทนายเลือกหอกซ้ายอีกด้วยนะกรมทนายเลือกหอกขวามีชื่อว่าขุนภักดีอาสา ส่วนหอกซ้ายเนี่ยมีชื่อว่าขุนโยธาภักดี นะครับ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ